เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้ครับเรามาอยู่ช่อง Negative วันนี้ครับเรามาอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสงสัยทำเหี้ยอะไรอ่ะนะครับหัวข้อในอาทิตย์นี้ครับผมคือตัวละครไหนใน Marvel และ ดี ซี รวยที่สุดครับผมเย้ไม่ตอบมุกกูหน่อยเหรอฮะ
เย้
โอ้ไอ้เหี้ยมุกกูดีเลวิครึ่งไอ้สัตว์
แบบ
อ่ะนับ
แป๊บหนึ่ง ๆ
เอา
แป๊บหนึ่ง เมม เมมเต็ม เมมเต็ม
เอาไม่มีอะไรไอ้สัตว์เลยอ่ะนะครับซึ่งข้อมูลในวันนี้ครับที่เรามามาจากเว็บแบไตนะครับครับผมขอบคุณและขออนุญาตด้วยนะครับเนี่ยผมอันดับมหาเศรษฐีฮีโร่จากจักรวาลมาเวลและ
ดีเลย์หน่อย
ดี ซี ใครรวยกี่พันกี่หมื่นล้านกันบ้างจนถึงตอนนี้อ่ะเป็นไงโอ้
แม่ แค่ แค่ แค่แม่ง แค่เห็นแบบนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับผมน่าสนใจมากเลยนะต่อมความเสือกออกมา
เพราะว่าเพราะว่าเราก็ดูกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ เราก็ดูมา เออ เราก็อยากจะรู้ว่า เออ คนไหนมีฐานะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ต้องมาดูกันคลิปนี้เลยนะครับ
ใช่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 มามาเริ่มกันเลยดีกว่าเป็นคำถามที่มีมาเนิ่นนานสำหรับสสถานะความรวยของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง Marvel และ ดี ซี ว่าตัวละครไหนรวยที่สุดฝั่ง Marvel ในตอนแรกๆเราอาจจะคิดว่ามหาเศรษฐีนักประดิษฐ์อย่างโทนี่สตาร์กน่าจะรวยที่สุดเพราะเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีและแน่นอนผลิตอาวุธขายด้วยอย่าง Stark Industries แต่หลังๆมาเราก็เริ่มได้รู้จักกับตัวละครอย่างฟาบาททีชาร่าหรือว่า Black Panther ที่รวยระดับเป็นเจ้าของประเทศวากันดากันเลยทีเดียวพูดติดๆขัดนะกูตั้งแต่หมูสับต้องบดไหมแล้วเอ้ยหมูสับต้องล้างไหมแล้วแหละไอ้เหี้ยส่วนฝั่ง ดี ซี ก็ก็ยืนหนึ่งด้านความรวยมาตลอดก็คือบรูซเวนแบทแมนนั่นแหละเจ้าของเวนเอ็นเตอร์ไพรส์ที่กลางคืนกลายเป็นแบทแมนวันนี้ลองมาทวนอันดับมหาเศรษฐีของซูเปอร์ฮีโร่ว่าใครรวยจริงอะไรจริงณปัจจุบันส่วนถ้าวัดกันที่เงินในบัญชีที่ไม่รวมกับทรัพย์สินอื่นๆที่เป็นวิทยาการหรือพระคลังมหาสมบัติของแต่ละคนตัวละครที่รวยที่สุดจากเงินในบัญชีของเว็บไซต์ ซี อาร์ บี ได้แก่เนี่ยนี่คืออันดับนะครับอันดับที่หนึ่ง Black Panther ห้าแสนล้านเหรียญห้าแสนล้านเหรียญเท่ากับกี่บาทวะโอ้ โอ้ โอ้ อ้าว เน็ตกูหลุด <laughs> ไอ้เหี้ยเน็ตกูหลุดเฉยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยลักอะ <laughs> เน็ตกูหลุดไอ้เหี้ยเอ้าไอ้สัตว์ หลุดเลยทีนี้ เอ้า ก็ว่าอยู่ไม่ตอบกูไอ้เหี้ยเน็ตหลุดโอ้ยเนาะ น่ะเอาไปอีกทีนี้ เอาเหี้ยยาวเลยกูทีนี้ อ่ามาละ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  <laughs> ก็เอานะดูอันดับหนึ่งกันวะอันดับหนึ่ง Black Panther ห้าแสนล้านเหรียญ
สัตว์ปีกานะฮะ
ทางกษัตริย์ทีชาร่าชาลาเฮชาลา
ไปตัดออกตัดออก
รู้จักอ่ะ ดราก้อนบอลนะมึงเคยดูไงวะอันดับที่สองครับผมเนมอร์
อะไร นะ
อันดับที่สาม
ด็อกเตอร์ดูม
ใช่ครับดรโดมหนึ่งแสนล้านเหรียญเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับประมาณตรงเนี้ยฮะตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงเนี้ยอันดับที่สี่ไอออนแมนแปดหมื่นพันล้านบาทเอ้ยพันล้านเหรียญ พันล้านบาท ต่อไปนะผม
ต่อไปนะอันดับห้านะฮะ
คือใครไม่รู้นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ Mister Fantastic ใครวะ
ต่อไปฮะเอมมาฟรอส
ไปมึงดิยังไม่ได้บอกจำนวนเงินเลย Mister Fantastic นะครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ ต่อไป Emma Frost หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญ อันดับที่แปดนะครับผม
นอร์แมนออสบอร์น
Norman Osborn อียังกูพูดดิ งานกูนะเว้ย
อ่ะ ให้กูให้ให้กูจะพูดว่าไง ให้กูเป็นตัวประกอบวะ
ครับผม หนึ่งหมื่นล้านเหรียญครับผม อันดับที่เก้าครับ เอาดิ พูดดิ พูดดิ เอาดิ พูดดิ เอาดิ
พูดไปกูพูดไปเลยแต่กูเป็นตัวประกอบ
เอาก็พูดดิ อย่าพูดไม่ใช่เนี่ย อันดับเก้าเนี่ย
ไม่ไม่
เดี๋ยวสิบกูพูดเอง
พูดไปเลย
Professor Xavier นะครับผม สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญ
เซ
Moon Knight สองพันสามร้อย ล้านเหรียญ แต่ถ้าวัดจากทรัพย์สินเนี่ย แต่ถ้าวัดจากสินทรัพย์ ทำไมพี่ไม่เขียนว่าทรัพย์สินวะพี่ แต่นับจากสินทรัพย์ที่รวมเงินและทรัพย์สินต่างๆ ที่ถูกเก็บเอาไว้ตาม comic แล้ว ตัวละครที่ถูกจัดอันดับไว้ว่ามีสินทรัพย์รวยที่สุดของเว็บ ซี บี อาร์ ได้แก่คุณทอนะครับผม แอสการ์ดทั้งมวล มวลจริงอ่ะเฮ้ยเป็นมวลแล้วไม่รู้ละพังมาแล้ว ไม่คิดต่อมุกกูเลย อันดับที่สองนะครับผม Black Panther เก้าสิบจุดเจ็ด จุกจุกเจ็ด เก้าสิบจุดเจ็ด เก้าสิบจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญ อันดับที่สามนะครับผม Black Bolt Bolt ราชาของ Inhuman ทั้งปวง อ่านะครับ อันดับที่สี่นะครับผม Iron Man หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านเหรียญ Mister Fantastic ใน Fantastic Four หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ Iron Fist ห้าพัน ล้านเหรียญ Archangel ใน X-Men ประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญ Doctor Strange เจ้าของแซงตัม คือว่าแซงตัม เจ้าของแซงตัมทั้งหลายที่เก็บทรัพย์สินราวๆ ห้าพัน ล้านเหรียญ อันดับที่เก้า Professor Xavier ใน X-Men สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญ อันดับที่สิบ The Web Janet Van Dyne ใน Ant-Man หนึ่งพัน ล้านเหรียญ และถ้าวัด ทุกคนครับ ผมขอแล้วนะ อ่านเองเถอะครับผม ไม่ที่ผมอ่านอ่านเองเถอะฮะ ผมมีหน้าที่อ่านอันดับพอนะครับ อ๋อ อันนี้ไง อันนี้คือนับรวมกันไหมว่าแบบใครรวยที่สุดของทั้งจักรวาล Marvel และ ดี ซี เว้ย เออ จากที่แบบจับใจความได้นะ อันดับที่หนึ่ง Black Panther เก้าสิบจุดเจ็ด จุกจุกเจ็ด เอ่อ เก้าสิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ล้านล้านเหรียญ เจ๊ เก้าสิบจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะครับ จาก Marvel อันดับที่สอง Iron Man หนึ่งแสนล้านเหรียญ จาก Marvel อันดับที่สาม Batman แปดหมื่น ล้านเหรียญ จาก ดี ซี Lex Luthor จาก Superman เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ ดี ซี Scrooge McDuck หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านเหรียญ Doctor Doom สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ จาก Marvel Kingpin สามหมื่น ล้านเหรียญ จาก Marvel Richie Rich แปดพันเก้าร้อย ล้านเหรียญ Green Arrow เจ็ดพัน ล้านเหรียญ Ozymandias ใน Watchmen เจ็ดพัน ล้านเหรียญ ดี ซี ไง ไง ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย บอกเลยว่าความรู้เต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมแล้วมึงกันในพีเนี้ย ความรู้ไหมครับผม ใครเขาสงสัยคนได้ไหม เจเนอร์ทำไมวะเนะ ไปๆ ว่าต้องรีบๆปิดคลิปแล้วล่ะ จะสี่ทุ่มแล้วเหี้ย ครับผม เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับผม ทุกคนได้ความรู้กันไหมครับ กูว่าคนดูคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้เหี้ยอะไรจากพวกมึงหรอก อ่ะ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ไม่ต้องกดอะไรนะ เพราะผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน คลิปเหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> รายการส้นตีนนะ <laughs> นะครับ ถ้าชอบก็
ล่าสุดด่ารายการตัวเองไอ้เหี้ย
อย่าลืม <laughs> ด่ารายการตัวเองเนี่ยสุดจัดเนี่ยอ่ะนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางของเราด้วยสำหรับนี้
อย่าลืมไปสตรีมเลยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังหาแบบวิธีปิดแบบเป็นกิมมิคของตัวเองอยู่เว้ยแบบปิดแบบ คำให้คำเนี้ยเป็น character ของช่องเว้ยใช่กำลังหาอยู่ตอนนี้คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปคิดได้ค่อยบอกแล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับไม่สวัสดีคุณดัว
อ้าวกลัวดีแล้วนี่สวัสดีครับ
เออเออ เจริญพรโยม